ท่านที่มีอาการปวดหลังนะปวดเอวร้าวลงขานะครับอย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับวันนี้เนี่ยเรามีตัวช่วยที่เป็นการดูแลแบบตรงจุดตรงวิธีมากที่สุดแล้วนะครับวันนี้นะครับจะมีอยู่2ตัวที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับที่จะไปช่วยนะครับในการฟื้นฟูแบบตรงจุดเลยเวลาที่พ่อแม่นะครับไปดูแลมาหลายเรื่องอาจจะไปกินมาหลายอย่างแล้วมันยังไม่ดีขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่แปลว่าสารอาหารอันนั้นไม่ดีไม่ใช่นะครับแต่แค่มันเป็นสารอาหารที่มันไม่ได้รักษาตรงจุดเท่านั้นเองถ้ามารักษาตรงจุดเราต้องดีขึ้นนะครับวันนี้จะมีอยู่2ตัวที่อยากจะแนะนำนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสารสกัดที่เข้าไปช่วยฟื้นฟูเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนนะครับซึ่งเวลาที่เราเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมแปลว่าหมอนรองกระดูกเราครับมันเป็นกระดูกอ่อนนะครับซึ่งในร่างกายเราจะมีกระดูกแข็งกับกระดูกอ่อนถูกต้องไหมครับคราวนี้พอกระดูกอ่อนเราเสื่อมนะครับหมอนรองกระดูกยุบตัวหรือมันปริ้นออกมากดทับเส้นประสาทตัวนี้ครับมันจะไปช่วยสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนขึ้นมาใหม่ซึ่งตัวนี้ครับก็คือคอนดรอยตินธรรมชาติจากจมูกปลาแซลมอนเป็น trademark นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทำไมต้องใช้จมูกปลาแซลมอนคุณแม่ตัวนี้นะครับมันเป็นคอนดรอยตินชนิดเดียวกับในร่างกายของมนุษย์เพราะเวลาที่เรากินเข้าไปมันจะดูดซึมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้1เม็ดก่อนนอนลดอาการปวดได้นะครับลดอาการปวดตามข้อปวดเอวปวดเข่านะครับดูแลได้หมดเลยเพราะมันเป็นการลดความเสื่อมของกระดูกอ่อนนะครับส่วนตัวที่2ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวฟื้นฟูเส้นประสาทครับถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีอาการปวดร้าวลงขาปวดร้าวลงสะโพกยิ่งเดินยิ่งปวดกล้ามเนื้ออ่อนแรงขับถ่ายลำบากอันนี้แปลว่าเส้นประสาทเราเสียแล้วนะครับเส้นประสาทเสียต้องฟื้นฟูเส้นประสาทตัวนี้จะมีสารสื่อนำประสาทนะครับที่มันจะเข้าไปช่วยกระตุ้นนะครับให้เส้นประสาทเราคืนตัวอาการปวดต่างๆตรงนั้นนะครับอาการปวดร้าวลงขาที่เคยบอกมันจะดีขึ้นชุดนี้ครับ1เดือนนะครับมีอย่างละ30แคปซูลนะครับทานอย่างละ1เม็ดก่อนนอนปกติเนี่ย 3,980 บาทแต่สำหรับพ่อแม่ที่เห็นคลิปนี้เอาราคาพิเศษไปเลยนะครับราคาช่วงนี้พิเศษที่สุดเพียง 2,980 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่จะซื้อผลิตภัณฑ์แบบนี้ต้องขอดูบัตรตัวแทนก่อนนะครับถ้าเพจไหนไม่มีบัตรตัวแทนให้เราดูคุณแม่อาจจะกำลังเจอของปลอมหรือว่าของลอกเลียนแบบเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับบางทีเราจ่ายถูกกว่า100 200เราจะได้ของแถมเป็นสเตียรอยด์กลับมาซึ่งไม่คุ้มกันเลยยังไงทักเข้ามาได้เลยนะครับอาจจะขอคำปรึกษาก่อนก็ได้ไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ